พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูม ถือเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ของวัดระฆังที่หาชมได้ยาก และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทั้งในด้านพิมพ์ทรง และพุทธศิลป์ที่งดงาม ในคลิปนี้เราจะมาศึกษารายละเอียดสำคัญต่างๆ ที่จะช่วยให้ทุกท่านแยกแยะพระแท้ และเข้าใจพระพิมพ์นี้ได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ถ้าพร้อมแล้วไปร่วมศึกษาจุดสำคัญพร้อมๆกันได้เลยครับ จุดดูที่สำคัญของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์แรกพิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์ใหญ่ จุดที่หนึ่งบริเวณพื้นที่นอกซุ้ม และพื้นที่ด้านใน จะมีระดับต่างกันเล็กน้อยคือ พื้นที่นอกซุ้มจะมีระดับต่ำกว่าในซุ้มเล็กน้อย จุดที่สองขอบบังคับพิมพ์จะต้องมีปรากฏให้เห็นอย่างน้อยสามด้านคือ ด้านขวาพระ ด้านบนพระและด้านซ้ายพระโดยด้านขวาและด้านซ้ายจะห่างจากเส้นซุ้มมอเท่าๆกันหรืออาจต่างกันเพียงเล็กน้อย และในบางองค์อาจมีเส้นบังคับครบทั้งสี่ด้านคือมีด้านล่างด้วยเช่นกัน เนื่องจากบางองค์ตัดเกินหรือตัดพอดีกับเส้น จุดที่สาม เส้นซุ้มจะมีความหนาใหญ่มาก และเส้นซุ้มจะตั้งตรงมากที่สุด ซึ่งในบรรดาเส้นซุ้มพระสมเด็จวัดระฆังทุกพิมพ์ พิมพ์เกศบัวตูมจะตั้งตรงที่สุดครับ จุดที่สี่ เกศของพระจะเป็นตุ่มนูนคล้ายดอกบัว และจะยาวเอียงไปทางขวาพระเกือบถึงซุ้มแต่ไม่จดซุ้ม จุดห้า ใบหน้าของพระซ้ายขวาจะสูงต่ำไม่เท่ากันคือ ใบหน้าฝั่งซ้าย จะสูงกว่าฝั่งขวา จุดหก ใบหูทั้งสองข้างจะไม่เท่ากันคือ หูฝั่งขวาพระจะสูงมากกว่าหูซ้าย และหูขวาพระจะบางกว่าหูซ้ายของพระ จุดที่เจ็ด ซอกรักแร้สองข้างจะไม่เท่ากันคือ ซอกรักแร้ด้านขวาของพระ จะมีระดับที่ตื้นกว่าด้านซ้าย โดยจะเทเฉียงเข้าไปหาแขน แต่ปลายซอกรักแร้ขวาพระจะสูงและแหลมกว่าด้านซ้าย จุดแปด บริเวณใต้เข่าขวาพระจะปรากฏพระบาทซ้าย หรือปลายเท้าซ้ายปรากฏให้เห็นชัดเจน จุดที่เก้า บริเวณร่องระหว่างใต้หน้าตักกับฐานชั้นบนตรงกลาง จะมีความลึก จะต้องไม่ตื้นเบลอ หรือราบเรียบเสมอกัน จุดที่สิบ เส้นแซมของฐานชั้นกลาง ปลายของเส้นแซมทั้งสองข้าง จะชี้ขึ้นไปติดกับฐานชั้นบน จุดที่สิบเอ็ด ฐานชั้นกลาง บริเวณสันฐาน จะมีระดับความสูงเท่ากันกับฐานชั้นล่าง จุดที่ สิบสอง บริเวณพื้นที่สโลปของฐานคมขวานหรือฐานชั้นกลางนี้ จะเป็นแอ่งเว้าลึกลงไปชัดเจน จุดที่ สิบสาม ปลายหัวฐานชั้นล่างฝั่งขวาของพระจะใหญ่มากกว่าฝั่งซ้ายพระ และจะมีความเฉียงแหลมมากกว่าทางฝั่งซ้ายพระ จุดที่ สิบสี่ ร่องระหว่างฐานล่างกับเส้นซุ้มด้านล่าง จะมีความลึกไม่ตื้นเบลอ พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์เล็ก สำหรับพิมพ์เกศบัวตูม ที่เรียกกันพิมพ์เล็กนั้น เนื่องจากพระจะมีความตื้น และมีเส้นสายกับขนาดพระเล็กลงกว่าพิมพ์แรกอยู่นิดๆ ซึ่งสาเหตุมีการสันนิษฐานว่าเกิดจากการสึกของแม่พิมพ์ที่ใช้พิมพ์พระ ในส่วนของรายละเอียดของพิมพ์นั้น จะเหมือนกันกับเกศบัวตูมพิมพ์ใหญ่ทุกประการ เพียงแต่พระจะมีความตื้น และเรียวบางลงเท่านั้น รายละเอียดพิมพ์ สามารถดูเอกลักษณ์จุดสำคัญ ได้เหมือนกันกับพิมพ์แรกทุกประการครับ ขนาดของพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เกศบัวตูม ทั้งสองแบบ พิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์ใหญ่ มีขนาดความกว้าง สองเซนสามมิลลิเมตร ความสูง สามเซนสามมิลลิเมตร โดยประมาณ พิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์เล็ก มีขนาดความกว้าง สองเซนสองมิลลิเมตร ความสูง สามเซนสองมิลลิเมตร โดยประมาณ ขนาดอาจคลาดเคลื่อนบ้างนิดหน่อย ตามการหดตัวของพระแต่ละองค์ครับ ด้านข้างและด้านหลัง พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เกศบัวตูม ด้านข้างพระก็จะเหมือนกับพิมพ์อื่นของวัดระฆังคือ จะมีการตัดจากหน้าไปหลัง จึงจะต้องมีรอยครูดของมวลสาร เคลื่อนตัวไปทางด้านหลังเสมอ ส่วนด้านหลังพระจะมีความคล้ายกันกับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ซึ่งจะมีหลังเรียบ หลังสังขยา หลังไม้กระดาน อีกทั้งด้านหลังจะมีการปริ มีบ่อน้ำตาและรอยหนอนดน ปรากฏอยู่มากบ้างน้อยบ้าง แตกต่างกันไปครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดสำคัญในการศึกษาพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูม ไม่ว่าจะเป็นลักษณะพิมพ์ทรง ไปจนถึงจุดสังเกตต่างๆ ที่ช่วยให้เราสามารถพิจารณา และแยกแยะได้อย่างมั่นใจ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจ ศึกษาและสะสมพระเครื่อง โดยเฉพาะผู้ที่กำลังมองหาความรู้เชิงลึก เกี่ยวกับพระพิมพ์นี้ หากชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ เกี่ยวกับพระเครื่องในตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ